อันเลยเนาะ
แม่
เออถือคือกันบ่สนิทไปกราบกันนะ
ถือ
อืม
ตะกี้เราเอาเป็ดอันเป็ดกึกมาแล้วแม่แม่บอกว่าเอาไปเปลี่ยน ก็เลยเอาไปเปลี่ยนเอาเป็ดตัวนี้มา
อืม
อืมอืมอืม เป็ดกาบมันแยกพี่แยกน้องเขาว่าเนาะพี่น้อง
กาบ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 บ่
อืม ปกติแล้วห้องดังเนาะแต่ว่าแห่งยันแยกกันเนาะ อืม
ไก่นี่ก็ฮู้ดีเนาะ
ไก่ เลี้ยงไว้จักปีแต่ไก่
ไก่อ้ายอันไก่เขาลุงเขาหน้าที่อันเขาเจ้ามาอยู่น้ำรถดุดแล้วเขาเจ้าเอามา
เขามาผากไว้
เราทิ่มเลยบ่นี่หาไก่
แม่นบ่ได้ทิม
อืมคิดว่าทิ่มเลย
บ่เรายังไปดุดหน้าอยู่
อืม
พระเจ้ามาเพิงมาก่อนนอนเฮือนหั้นนะ
อ๋
เจ้ามาหาเฮ็ด
อืม
อ
เวียก
อืมอืม
แบบว่าคนรู้จักกันเนาะ
แม่น
นี่พี่น้องเอ้ยเฮือนครัวเพิ่นก็ได้อันนี้คือเฮือน แม่ตู้เพิ่น
แม่น
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนอ่าตะกี้เพิ่นอยากเฮ็ดเฮือนใหญ่แล้วก็เฮ็ดเฮือนครัวอยู่นี่นะพี่น้อง
แมน
เฮือนครัวอยู่นี้ แล้วก็ตัดหญ้าไต่มา
นี่แหละทางน้องเพิ่นก็ขึ้นไปเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้มีไก่ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดได้อันพอเฒ่าอันนี้ก็ดีแล้วพอเฒ่ามาไก่ต่อพี่น้องเอ้ย อ่า
เอาไปต่อไก่สิ
อ่า ขออนุญาตขึ้นเฮือนเพิ่นก็เด้อขึ้นได้บ่นี่น่ะ
โดย ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นได้อยู่ว่าขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อพี่น้อง
ได้ อ๋อ โอ้เย็นเนาะ
อืม
โอ้ไฟจะเข้ามานั่งกินข้าวเทิงไปแล้วพี่น้อง
ลงกินอยู่เทิงก็ได้อ่ะมันจังบ่อันนี้
สบายดีเด้อทั้งแม่เด้อ ทั้งแม่เราก็ยังหนุ่มอยู่นี่นี่
อันเอาไปมัดมัด
เท่าไหร่อ่ะสามสิบสองบ่
อ๋อ
ห้ากับสามสิบ
สามสิบจัดสามสิบปีนี้
นั่นดิ
สามสิบปีนี้โอ้
สามสิบเลขป่า
<laughs> เบิ่งภาษาบ้านๆเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ย
เลขป่าตัวนี้สามสิบนี่ เกือบทึกบ่เอ็นว่าวเนาะโอ้ยลืมบ่เอ็นสี่ห้าปีหนึ่งได้
อืม
บ่เอ็นพันเก้า
หมด
บ่จ่อยได้จากปีเลย
ก่อนนะว่า
สามสิบเจ็ด
แม่น
ก็อยู่หลายแท้
ข่อยเกิดก่อนเฮ็ดได้ในฉัน
โอ้ตุ๊
<laughs>
หมักมี่หมักละมุดลำไยเต็มอยู่ในนี้ไอ้นี่
นี่แหละน้องเพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง
อะไรทุกแล้วก็ยังมังมีฮะ
อ่า
เคยกินบ่
ฮะ
อ๋อตุ๊
อื
มะพร้าวก็มี
ม
โอ้ต้นอะไรแห้งต่ำอะไรอยู่ในคลินิกก็มีนะพี่น้อง โอ้ตุ๊ ทางน้องแน่นเพิ่นก็จะได้น้องอยู่เลยผู้หญิงหรือผู้ชายได้น้องเพิ่นเนาะ
ยังบ่รู้เลย
เออบ่ได้ไปอัน
บ่บ่เคยไปหาหมอบ่
อันนั้นบ่
ไปก็แบบมันก็บ่แน่นอนใช่ไหม
เพิ่นบ่ได้โกเบิ่งบ่อันตราซาวเนาะ
เอาแต่เช้า
แม่น
รู้จักหมดแหละจักนะ
อืม อันตราซาวไอโกนะบางทีเออแบบง่ายๆ
แม่นนะ
ไปช่อยแล้วนะไหม
นะ
ช่อยแล้วแก้กระเทียมนะ
เบิ่งเบิ่งจะเบิ่งให้ให้เอฟซี
ไอ้ซอยอยู่บ่
เบิ่งนี่
เราให้ซอย
ตำมึงดูหมักเผ็ดตำคือกันบ่บ่แม่นเนาะตำกระเทียม
เบิ่ง เบิ่งซอยดีกว่า
อืม
เนาะเบิ่งซอย
อืม
ใส่เบิ่งดีกว่าครับนะ
เบิ่งลาวเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง
อืม
ว่ามันก็สิหกแม่นนึงเพราะว่าเวเราอยู่ผู้เดียว
อ่า มีหยังอยู่ผู้เดียว
แม่น
ป้ายามฝนมาอยู่บ่พาเขานั่นนะฮะ
สิบ่เปียกหมดบ่
พระอยู่ไหน
บ่ต้องห่วง
ฮะ
เปียก
เปียกหมดเลยเนาะ
แม่นได้นอนแต่อยู่ทางพุ่นมันมีห้องอยู่ห้องหนึ่ง
อ๋อ
เฮ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ป้าตอนนี้มันจะไปเห็นเดือนฮอดดาวบ่น่ะ
เห็นเบิด
เรือนนี่คือสิ ลายพระลาบีเลยเนาะ
กระดนล่ะตั้งแต่เข้าแม่เฮายังน้อยพุ่นใด
อืม
อ๋อตั้งแต่น้องเพิ่นยังบ่ได้เกิดครับว่านั่น
อืม
แม่น
น้อยๆ
ปิ้งเป็ดนะพี่น้องเป็ดนี่เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังนี่นะ
เป็ดคือกัน
เออ
อืม
ยังว่าเพิ่นเอิ้นมีภาษาอีกภาษาหนึ่งอะนะ
บ่เป็ดคือกันนี่ล่ะ
อืม
อื
อืม
ม
เป็ดกึกที่เนาะนี่เนาะ
เป็น
แม่นเนาะแม่น
เออ
คือ
ถ้าเป็ดกาบนี่จะได้มาเทื่อเดียวนี่แหละก็เจ้าว่า
แม่นถ้าเป็ดเก่าได้มาแต่เทื่อเดียว
ยากมันก็สิห้องแหละ
อ่า
อืม
เป็ดกาบได้มาเทื่อเดียวแล้วเทื่อหน้าบ่ได้มาเลยเนาะ
แม่น
เออถือคือกันบ่ซั่นนี่เป็ดกาบก็ได้
ถือ
อืม
ตะกี้เราเอาเป็ดอันเป็ดกึกมาแล้วแม่แม่บอกว่าเอาไปเปลี่ยน ก็เลยเอาไปเปลี่ยนเอาเป็ดตัวนี้มา
อืม
อืมอืมอืม เป็ดกาบมันแยกพี่แยกน้องเขาว่าเนาะพี่น้อง
กลับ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 บ่
แม่น
อืม ปกติแล้วห้องดังเนาะแต่ว่าแห่งยันแยกกันเนาะ อืม
ไก่นี่ก็ฮู้อยู่เนาะ
ไก่ เลี้ยงไว้จักปีแล้วไก่
ไก่อ้ายอันไก่เขาลุงเขาหน้าที่อันเขาเจ้ามาอยู่นำรถดุดแล้วเขาเจ้าเอามา
เขามาผากไว้
เราทิ่มเลยบ่นี่ฮะไก่
แม่นบ่ได้ทิ่ม
อืมคิดว่าทิ่มเลย
บ่เรายังไปดูหน้าอยู่
ข้าเจ้ามาเพิงมาขอนอนเฮือนหั้นนะ
อ๋
เจ้ามาหาเฮ็ด
อืม
อ
เวียก
แบบว่าคนรู้จักกันเนาะ
แม่น
นี่พี่น้องเอ้ยเฮือนครัวเพิ่นก็ได้อันนี้คือเฮือน แม่ตู้เพิ่น
แม่น
เบื่อนะพี่น้องนี่นี่ว่าขนาดยิ้มยังงามเนาะพี่น้องเนาะ
ขายเราเฮ็ดกินพี่น้อง สาววันมา สาวผู้ไทยเด้
สาวผู้เธอ
แม่นบ่ อืม สาวแนนพี่น้อง
ไกลบ่ไกลก็มาฮอดเนาะสุมเจ้านี่
แม่น
เพื่อจะมาฮอดเนาะ
เออ
ข้อยคิดว่ามาฮอดโอ้ยข้อยได้กินข้าวแล้วค่ะว่าข้อยจนบ่กินข้าวในเมือง
บุญฮอต
ตั้งมากินปิ้งเป็ด <laughs> มาพนังย่างอยู่โอ้ยตายแหละ
เอาบ่กล้าขาเด้มีแต่พ่อเฮ็ดให้แล้วก็จั่งได้คั่ว
อืม
โอเคเนาะพี่น้องอ่ะ บ่แอนก็จะออกไปนอกก่อนให้บ่าวจ้อยอ่า
เอาไปเลย
ใช่น้องพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆก็โอ้
เบิ่งแล้ว
ลมลื่นน้องพี่น้องมีแต่ห่มไม้ อันนี้ก็ไก่ไก่ป่าน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับผมไม่ยังไงนะพี่น้องผมขอตัวจบคลิปก่อนเอาไว้พอกันคลิปหน้าคลิปในเด้อพี่น้องเด้อไปก่อนสบายดีและ
ทางเฮือนทางชานเจ้านี่ก็ ลังกำลังเฮ็ดบ่นี่หรือว่าแนวใด
ถ่ายไว้มันเป็นกระแสพี่น้อง
แม่นกำลังเฮ็ดเฮือนเฮาน่ะ
อ๋อเฮือนเจ้าคนเจ้าหาเงินมานี่บ่
เก็บไว้สองน้อย สองน้อยครับผมจากอาจารย์ผม
หาซอยกัน
อ๋อรวมกับพ่อกับแม่นี้
บางทีก็เฮาก็บ่ได้ไปไสแม่น
เอฟซีติดตามติดตาม
อ๋อ แต่ว่าทางน้องนี่ก็ยังขาดเคินอยู่เนาะ
แม่น
เรื่อง อยากได้ แห้งที่ชุดนี่อีกคือหยัง
อยากได้สุดๆบอกเรือนครัว
อ๋อ เรือนครัว
แม่น
ทางน้องเพิ่นอยากได้ที่สุดพี่น้องเลยเนาะ ถ้าว่ามี ผู้ใดใจดีใจบุญอยากซอยเหลือน้องเพิ่นก็ซอยมาได้พี่น้องเลยเนาะ หรือว่าสิเป็นหยังก็แล้วแต่เนาะคะแนนเพิ่นซอยมาเนาะ
โดย
อืม ทางน้องแน่พี่น้องเลย นี่แหละพี่น้องเลย
เฮือนเฮาดังไม้ได้บ่ได้ดังถ่านดังเตาแบบนี้
อ๋อดังพื้น
แม่น เออดังฟืน
อืม
พ่อเขาบ่ถือ
คือกันนั่นแหละดังพื้นคือกันนะ
แม่นดังฟืนค่ะอันนี้แต่เก่าเราก็ดังฟืนแหละแบบนี้แหละ
อื ม
เตาเขาเจ้าแบบว่าเขาเจ้ามาอยู่ในเฮือนแล้วเขาเจ้าซื้อมาเขาเจ้ากำลังมาฝากปีใหม่อยู่
อื ม นั่นเลย เพิ่นชวนหลายเพิ่นมานี่จักเดือนเพิ่นยังสิกลับ
เออฝนตกนี่ก็เจ้าก็มือแล้ว แบบเฮ็ดเวะบ่ได้ก็เจ้าไปกลับละ
อ๋อแล้วแต่เนาะ
แม่
มาดุดให้ดุดมา
เนาะไปจะเต็มให้
ขันมวนเท่ากัน เงียบสงบดีเนาะอยู่บ้านนี่ก็ได้
แม่น มันบ่มีมันบ่ได้ยินเสียงรถจอกรถใหญ่คืออยู่เซโน
อืม
บ่มีรถวิ่ง
บ่มีแล้ว
นี่แหละพี่น้องเนาะ
ขอตกไป
มีคนบอกมีโอ้ไก่ต่อเพิ่นก็ได้
บ่
บ่แอนเจ้าบ่ซื้อเอาบ่
นะ
เชื่อไม่ได้ไหน
เชื่อเมื่อต่อ มันคือบ่อยากลงตารางเนาะ
เจ้าผูก
โอ้ถ้าปล่อยมันไปเยอะบ่
ไป
แม่น
อืม นี่แหละพี่น้องกันเนาะ
นั่นแล้วจะเอาไปนำ
อืม
หรือว่าเขาเอาตู้ก่อนไปไข่บ่
เขื่อนแบบยังสมัยโบราณกว่าคือเพิ่นเว้าเลยพี่น้อง
แตะเขาเบิกเลยแล้วอันนี้นี่แหละ พอบิวว่าบิวบอแหล่ขึ้นเด้ ไปไป อืม
เปิดน้ำให้แล้วแน่บ่แม่น
เปิดก็ได้
คำ
นั่นดิ
กินได้หรือว่าน้ำนี่กะน้ำอนามัยคือกัน
ได้ได้ได้
บุญใช่
โอ้ยเรายกได้อยู่ <laughs> นี่ได้พี่น้องเลย
สองก้อน
อืม
มาทำละเอียดเลย
คนบ้านๆนี่แหละพี่น้อง
บุญใช่
อืม
ได้หึดเนาะหึดเนาะ
มันเป็นน้ำมันใช่ไหมเนาะ
ไปว่าจะคุยจะคุย
บัด อันนั้นไฟลุกวุ่นๆนี่เลยพี่น้องเลย นี่แหละทางน้องแมนเพิ่นก็ได้ ชาวโสด
โอ้
คิดว่าสิมาบ่ฮอดสาวแนนจักเทื่อคิดว่าไปทำงานแล้วดอกเจ้านะ
ไปจ้างมาจะคุยกับยา
ยังสิไปอีกบ่ทำงานนี่หรือว่าพังเบิ่ง
แม่
ไอ้ยังว่าจะมาเสือ
ก่อน
แม่เราอันนี้แล้วแล้วก็ไป
ใจตัวเอง คนนี้ก็ตายข่าวฮะ
ถ้าถ้าเข้าไปกับบ่มีผู้อยู่น้ำนองเด้
อืม อื
พ่อกับเราบ่ได้สู่
ม
ยาขักหรือบ่
อยู่เพื่อนเราก็ไปเฮ็ด
แต่
เวียก
ไปเฮ็ดเวียก
ว่ามี
ของเรา
เฮ็ดงานเนาะ
ใคร
แม่น
อืมอืมอืม
แต่ว่าน้องๆก็จะมีบอกมาใส่
ก็มีแต่เจ้าซอยเหลือเป็นผู้ใหญ่แน่
เจ้าไม่ได้แล้วนี่
แม่น
ถ้านอกจากเจ้าแล้วก็บ่มีแล้วเนาะ
แม่น
ต้องให้แม่ได้ลูกก่อน
แม่น
ว่าก็ได้นะ
คิดว่าเจ้ามาคือได้ยินข่าวว่า ไปทำงานทำงานนี่แหละก็บ่ฮู้ดอกว่าทำงานอยู่ไส นี่แหละพี่น้องนะ
ว่าสิไปป้าแล้วว่าสิไปวันที่เศร้านี่แล้วก็พ่อว่าบ่พ่อไปมันบ่พ่อไปให้แม่นี่แล้วก่อนจังไป
อืม
ไปใช่ไปเหตุการณ์อยู่สวรรค์นะบ่
อืม
แม่น
โอ้ยให้ใกล้มานี่อยู่สวรรค์หมดแหละ
เดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่สวรรค์ดิ
เอาอยู่สวรรค์
แถวได้แล้วสวรรค์นะหลักหลักหกหลักแปด
แม่นรักแปด
บอลได้น่ะ
อันลุ่มอันลุ่มที่อันมองข้าเจ้าเฮียนขับรถนั่นได้
บริษัทไดฮันนะบ่
แม่น บ่ว่าข้าเจ้าเสียงใบขับขี่รถนะ
โรงเรียนขับรถอะไรเนาะโรงเรียนบังคับขี่เป็นบ่รับแปด
แม่นแม่นลุ่มลงหัน
เนาะ
ลุ่มลงอีกน้อยหนึ่ง
แม่นมันมีหันปิ้งแบ่อยู่หันแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปะประมาณนี้แหละแล้วก็เข้าไปเฮือนทางหน้าเฮากำแพงอ้อมสูงสูง
อืม อืมอืมอืม
ออกไปไสก็บ่ได้
เพิ่นบ่ให้ออกจากดีบ่
แม่นกะว่าบ่ให้ออกกะ
ออกอยู่ได้อยู่เนาะจักหลักข่าว
ได้อยู่ แม่นไปหาซื้อของก่อของกินมา
อืมจักสิบสาวนาที
ไปเฮ็ด แม่น
อ๋อ
ถ้าสิไปหลอกไปดินก็เกรงใจเพิ่นเขาก็ไปอยู่นำเพิ่น
แม่นแม่นแม่น เงินเดือนแพงบ่อยู่หั่น
สองล้าน
สองล้านอยู่กินกับเพิ่น
แม่น
อืม
อันนั้นไฟมันคือแห้งแค่นี้
มีน้องคนหนึงบอกหัวถ่ายมือเดียวคุณไปแชร์ น้องแล้วว่า
จะเป็น
อืมไปโดนเติบไป บางคนเดือนขึ้นหลังถ่ายมือเดียวไปแชร์ ถ้าคลิปเหรอวะ ไทยผู้ไทยนี่แหละ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะเดี๋ยวพบกับ อี พี ต่อไปพี่น้องเนาะเฮาก็อยู่ที่เฮือนน้องแนนเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกที่ได้มาเฮือนมาชานเพิ่นพี่น้องเนาะ จังไดก็น้องเพิ่นก็ยัง ขอยังอยากได้ความช่วยเหลืออยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ยังขาดเขินหลายอย่างเนาะทางเฮือนทางชานเพิ่นก็ได้ อ่ะโอเคพี่น้อง สวัสดีและสบายดีสบายดี